เติม ยู ซี เกม Pubg Mobile สุดคุ้มได้ที่ร้าน Easycard เติมเกมราคาประหยัด สะดวก รวดเร็วและปลอดภัย เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สามารถสอบถามโปรโมชั่นต่างๆ ได้ที่แฟนเพจ Facebook Easycard รับเติมเกม อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสปอย Royal Pass ในเดือนที่ สิบเก้า นะครับว่าในซีซั่นใหม่ที่จะมาเนี่ยมีไอเทมอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจเข้ามาบ้างนะ ตอนนี้ Royal Pass ซีซั่นสิบแปด นะครับ เดือนที่ สิบแปด เนี่ยอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเราไปกันเลยครับ สำหรับ Royal Pass เดือนที่ สิบเก้า นะครับ จะมาในธีมที่ชื่อ Boiling Blood นะครับ จะเป็นธีมเกี่ยวกับนักสู้นะครับ หรือพวกกังฟูพวกนี้จะเป็นธีมเกี่ยวกับการต่อสู้ล้วนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะ เรามาดูกันที่เลเวลหนึ่งนะ เลเวลหนึ่งเนี่ยเราจะได้ปืน วี เอส เอส มานะครับ ซึ่งรูปร่างเนี่ยเหมือนจะมีเป็นปีกขนนกขึ้นมาแบบนี้นะ ผมว่าเป็นสกินที่สวยดี เพราะว่าปกติตัว วี เอส เอส เนี่ยก็คือสกินปืนจะไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะ ผมว่าอันนี้มันดูมันดูคลาสสิกดีแล้วก็ค่อนข้างสวยครับ ต่อมาจะเป็นชุดนะครับ Venerable Assassin Set นะ เป็นชุดเกี่ยวกับนักสู้นะ ผมว่าชุดนี้ผมว่ามันทำออกมาได้ดีนะ แค่เลเวลหนึ่งเราก็ได้ชุดสวยๆมาแล้วนะครับ ปกติผมจะชอบชุดที่มีลายสีขาวกับสีแดงตัดกันอยู่แล้วนะ ผมว่าชุดเนี้ยกับตรงหมวกหรือหัวตัวละครเนี่ยทำกันออกมาได้ดี แล้วก็ในเลเวลสิบเนี่ยเราจะได้หมวกสกินหมวกมาด้วย ผมว่าหมวกอันเนี้ยมันค่อนข้างทำเป็นหลายมิติ หรือว่าดูมีเหลี่ยมให้ดูค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อมาเรามาดูเลเวลที่ สิบห้า นะครับ ผมว่า emotion อันเนี้ยน่ารักดีนะ มันเหมือนเด็กที่กำลังเล่นอยู่แบบบนพื้นทรายแบบเนี้ย ผมว่ามันเป็น emo ที่น่ารักดี เอาไว้ใช้เวลายั่วศัตรูได้ด้วย ต่อมาเลเวลสิบห้า ถ้าเติม อาร์ พี นะครับ ตรงที่ห้อยกระเป๋าเนี่ยจะทำเหมือนคล้ายๆลักษณะเหมือนปลาหมึกนะครับ แล้วก็มีกล้องอยู่ตรงกลางนะ ผมว่าอันเนี้ยสามารถติดได้ทุกกระเป๋าเลย อันนี้ก็เป็นที่ห้อยกระเป๋าที่น่ารักครับ รวมถึงตรงร่มเวลาเราโดดร่มนะครับ อันนี้จะมาในธีมของ Fighter Duo นะ อันนี้จะทำเหมือนธีมเกี่ยวกับคล้ายๆ Street Fighter นะครับ เป็นนักสู้แบบยุคเก่า ผมว่าลายนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดี เพราะว่าใช้สีแดงเป็นพื้นหลัง แล้วก็มีตัวละครออกมาทำให้เราเห็นได้ง่าย แล้วก็ระเบิดเนตตัวนี้นะครับ ระเบิดเนตตัวนี้จะทำมาสีธีมคล้ายๆกับตัวกังฟูเหมือนกัน เพื่อให้เข้ากับธีมนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ย ตรงด้านซ้ายระเบิดเนี่ย มันจะมีแจ้งเตือน kill feed เวลาเราฆ่าได้ด้วยนะ ถ้าเราใช้ระเบิดฆ่าได้เนี่ย ก็จะมี kill feed ขึ้นมาในการโชว์เวลาเราทำการ kill ศัตรูได้ครับ ในส่วนเลเวลยี่สิบห้า ผมว่าชุดอันนี้จะคล้ายๆกับชุด อาร์ พี เลเวลหนึ่งที่เราได้เมื่อกี้นะ แต่ว่าอันนี้จะดูเรียบกว่า แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีเหมือนเป็นลายรูปปลานะครับ ตรงหัวไหล่สองข้าง Fishing Master Set นะครับ ชุดนี้ ต่อมาในเลเวลสามสิบ สำหรับเครื่องบินอันนี้ผมว่าผมเฉยๆนะ ลายมันก็ดูเรียบดี แต่ลายมันค่อนข้างเรียบเกินไป ผมว่าผมเฉยๆกับลายนี้นะ เดี๋ยวเรามาดู Emotion ครับของเลเวลสามสิบ กัน อันนี้จะเป็น Emotion ในเลเวลสามสิบ นะครับ ชื่อ Dragon Flame Berserker นะ ก็คือเหมือนให้เข้ากับธีมนะครับ เกี่ยวกับกังฟูในการต่อสู้ต่างๆ อันนี้จะเป็น skin ปืนของปืน เอส แอล อาร์ นะ ปกติปืน เอส แอล อาร์ ไม่ค่อยมี skin เท่าไหร่นะครับ ผมว่าลายนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเรียบๆ แต่ว่าใช้สีทำลายตรงส่วนค่อนข้างกลางลำตัวเนี่ย เพื่อให้มันตัดกับสีดำในตัวปืนนะ ผมว่าก็สวยประมาณนึง แต่ว่าไม่ได้สวยมากนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะ ต่อมาในเลเวลสี่สิบครับ ปืน เอ เค อันเนี้ยเป็นปืน เอ เค ที่ไม่มี kill feed นะ แต่ว่า skin สวยมาก ผมว่าสีมันค่อนข้าง ค่อนข้างเด่นนะ คือเข้ากับธีมกังฟูได้ดีนะ ปืน เอ เค อันเนี้ยผมว่าปืนเนี้ยถ้าเราเป็นสายที่ไม่ได้ใช้ kill feed แต่ว่าเรามี เอ เค อันเนี้ย ผมว่ามันก็เอาไว้โชว์ได้เหมือนกันนะครับ ผมว่าลายทำออกมาได้ดีอ่ะ เป็นสีแดงดำตัดกัน ต่อมามาดูเวลที่ห้าสิบกันครับ ชุด อาร์ พี เลเวลห้าสิบ ผมว่าชุดอะมันจะคล้ายๆกับซีซั่นสิบเอ็ด ของ พับจี เมื่อนานมาแล้วนะ มันคุ้นๆเหมือนตรงหน้ากากตรงกลางเนี่ยเหมือนจะเคยเห็นมาแล้ว แต่ว่าทำตัวชุดละครเนี่ยให้แตกต่างออกไป โดยส่วนตัวผมว่ามันก็ดูสวยดีในส่วนของผ้าคลุมนะครับ แล้วก็ตรงโทนที่ทำออกมาให้มันผ้าคลุมด้านหลังกับตรงชุดตัวละครเนี่ยทำค่อนข้างให้สีมันค่อนข้างตัดกัน ก็สวยในแบบในเชิงของนักสู้นะครับ ชื่อชุด Dragon Flame Berserker Cover นะ ต่อมาจะเป็นกล่อง อาร์ พี นะครับ เวลาเราทำภารกิจครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถเอา อาร์ พี เนี่ยมาเปิดสุ่มรับรางวัลหรือของตรงนี้ได้นะ จะเป็นของในซีซั่นเก่าๆนะครับ ที่เคยมีการเปิดมาแล้ว แล้วก็เอามาให้เราลุ้นใหม่ในกล่องนี้นะ ก็มีชุดหลายอย่างนะครับ ทั้งหมวก ระเบิด แล้วก็รถต่างๆให้เราทำการสุ่มดูได้นะ ก็เพื่อนๆดูว่ามีอันไหนที่ตัวเองอยากได้บ้างนะครับ มีทั้งชุดทหารสีฟ้า มีปืน ยู เอ็ม พี ด้วย แล้วก็ชุดเก่าๆที่ผ่านมาแล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆมาตามเก็บตรงนี้ได้ครับโอเคครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ Royal Pass ในเดือนที่ สิบเก้า เนี่ย ผมว่ามีชุดแล้วก็มีไอเทมน่าสนใจหลายรายการนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถเติม ยู ซี แล้วก็ไปเปิด Royal Pass กันได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากได้เทคนิคเพิ่มเติมหรือว่าดูเทคนิคการเดินยิง สามารถไปติดตามผมได้ที่ช่อง TikTok 9NoBi นะครับ โดยในช่องจะมีการลงเทคนิค พับจี ต่างๆนะครับ รวมถึงเราจะมีการสตรีมในช่องทาง TikTok ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถติดตามผมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ